โยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอนิเมะทุกท่านนะครับผมจะอยู่กับการแนะนำอนิเมะแนวอนิเมะต่างโลกในปี 2024 Winter ก็เรียกได้ว่าช่วงต้นปีอย่างนี้ก็มีอนิเมะต่างโลกค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับและในวันนี้ผมจะมาแนะนำกันทั้งหมดอยู่ 10 เรื่องด้วยกันเป็นอนิเมะดีๆที่ใครสนใจเรื่องไหนก็ลองหาดูได้เลยนะครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็มากับอนิเมะเรื่องแรกของเรากันเลย สำหรับอนิเมะเรื่องแรกของเราก็คืออนิเมะเรื่อง Dungeon Meshi สูตรลับตำรับ dungeon ก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ผมรอเหมือนกันนะเรื่องนี้เพราะว่าเป็นอนิเมะที่ค่อนข้างแหวกแนวอยู่เหมือนกันเป็นอนิเมะต่างโลกที่เน้นเรื่องอาหารซะส่วนใหญ่แต่ว่าก็จะมีเรื่องราวแฟนตาซีเกี่ยวกับ dungeon แซมออกมานิดน้อยนะครับเรียกได้ว่าอาหารในเรื่องนี้เนี่ยทำกินตามไม่ได้เลยเนี่ยเราจะไปหา monster มาจากไหนมากินเนี่ยแถมที่สำคัญถ้าพวกเขาช่วยน้องสาวของตัวเองได้แล้วพวก monster ก็ต้องห้ามให้ออกจาก dungeon เด็ดขาดถ้าพวกพระเอกออกไปเผยแพร่สูตรเรียกได้ว่า dungeon กลายเป็นฟาร์มดีๆเลยล่ะโดยเรื่องย่อของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงในการผจญภัย dungeon ของกลุ่มไอลอสพวกเขานั้นได้ถูกมังกรโจมตีและนั่นก็ทำให้ฟารินน้องสาวของเขาใช้เวทมนต์ส่งพวกเขาหนีออกมาข้างนอกจนกระทั่งตัวเองต้องตายนั่นจึงทำให้พระเอกและสหายอีก2คนตั้งใจจะกลับไปชุบชีวิตฟารินขึ้นมาก่อนที่เธอนั้นจะถูกย่อยจนไม่สามารถคืนชีพได้แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่มีเวลาเตรียมเสบียงก็เลยมุ่งหน้าเข้า dungeon ทั้งแบบนั้นแต่ถึงอย่างนั้นพวกเขากลับโชคดีที่ได้รับความช่วยเหลือจากดอฟผู้มีประสบการณ์การทำอาหารใน dungeon มากว่า 10 ปีคอยช่วยปรุงและหาวัตถุดิบใน dungeon ให้กับพวกเขาเพื่อให้พวกเขานั้นเอาตัวรอดและไปช่วยน้องสาวให้ได้นั่นเองก็ถือว่าเป็นอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องที่ภาพสวยก็ค่อนข้างที่สนุกมากเลยนะครับอนิเมะเกี่ยวกับการทำอาหารช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมาบ่อยอยู่เหมือนกัน ส่วนอนิเมะเรื่องต่อมาก็มากับอนิเมะเรื่อง Chiyu Mahou no Machigatta Tsukaikata เวทรักษาที่ไหนเขาใช้แบบนี้กันก็ถือว่าเป็นผู้กล้าสายฮิวในเวอร์ชันที่2ละกันโดยเรื่องย่อของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงอุซาโตะนักเรียนธรรมดากับซูซูเนะและคาซุกิเพื่อนร่วมโรงเรียนเดียวกันที่ถูกอัญเชิญไปต่างโลกเพื่อเป็นผู้กล้าปกป้องอาณาจักรจากกองทัพปีศาจอย่างไรก็ตามมีเพียงซูซูเนะและคาซุกิที่มีคุณสมบัติผู้กล้าส่วนอุซาโตะพระเอกของเราแค่ถูกลากมาพัวพันด้วยเท่านั้นทว่าเมื่อรู้ว่าอุซาโตะพระเอกของเรานั้นมีคุณสมบัติเป็นจอมเวทรักษามันจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยทีเดียวก็เรียกได้ว่าติดร่างแหมาต่างโลกแต่กลับมี skill ที่หาได้ยากก็เลยกลายเป็นตัวแบกเกมอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมส่วนอนิเมะเรื่องต่อมาก็มากับอนิเมะเรื่อง Nozomanu Fushi no Boukensha เส้นทางพลิกผันของราชาอมตะ ก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ผมติดตามในซีซั่นนี้เลยนะเพราะว่าพล็อตเรื่องค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับเรื่องราวจะพูดถึงเลนชายหนุ่มที่มีความตั้งใจอยากจะเป็นนักผจญภัยให้ได้และเมื่อ10 ปีก่อนนั้นเขาได้ขัดเกลาทักษะดาบและหาความรู้ทั้งยังคอยทำงานให้กับกิลด์นักผจญภัยอย่างมากมายแต่ถึงอย่างนั้นอันดับเขาก็ยังอยู่แค่ทองแดงอยู่ดีถือว่าเป็นระดับต่ำแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงดำดิ่งสู่เขาวงกตทุกวันพากเพียรพยายามอย่างไม่หยุดหย่อนจนกระทั่งวันหนึ่งเขาไปเจอเขตแดนที่ไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อนแล้วเขตแดนนั้นเองเขาก็ได้เจอกับมังกรที่ฆ่าเขาจนตายแต่ว่าเขากลับได้ชีวิตใหม่ในฐานะ skeleton นั่นเองก็ถือว่าเป็นอนิเมะที่สนุกมากเลยนะครับพระเอกก็ค่อยๆเก็บเลเวลตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆจนกลายเป็นราชาอมตะเลยส่วนเรื่องต่อมาก็มากับอนิเมะเรื่อง Sasaki to Pii-chan หรือชื่อภาษาไทยว่าซาสกิกับพีจังก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ก่อนมาก็มีกระแสอยู่แล้วนะครับใครที่ชอบดูอนิเมะฮาเร็มพระเอกเป็นลุงก็ลองหาดูได้นะครับ ลุงลาวจะพูดถึงซาซากิ เขานั้นได้ซื้อนกกระจอกจากร้านขายสัตว์เลี้ยง แต่ทว่านกกระจอกตัวนั้นกลับเป็นท่านนักปราชญ์ที่โด่งดังกลับชาติมาเกิดใหม่ในต่างโลก และนั่นเองจะทำให้พระเอกของเราได้รับโอกาสในการข้ามโลก ด้วยพลังเวททรงอานุภาพ แถมพระเอกของเราก็ยังเริ่มทำธุรกิจด้วยการขนสินค้าจากต่างโลกมาขายยังอีกโลก เที่ยวไปเที่ยวมาเก็บเงิน ฝึกฝนเวทมนต์แถมยังกินอาหารที่อร่อยตามที่ตัวเองตั้งใจ ที่จะใช้ชีวิตอย่าง slow life โดยไร้ข้อผูกมัด แต่ทว่าอยู่มาวันหนึ่ง เขาก็ได้เผชิญกับผู้มีพลังพิเศษ ในระหว่างทางกลับจากบริษัท แล้วการต่อสู้ในคราวนั้น มันก็ดันไปเตะตากรรมการควบคุมปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติสำนักนายกรัฐมนตรีจนทำให้เขานั้นโดนชักชวนให้มาทำงาน และนี่ก็ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนงานจนเขานั้นได้กลายเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอย่างเต็มภาคภูมิเลยทีเดียวใครที่สนใจอนิเมะเรื่องนี้ก็ลองหาดูได้นะครับผมเรียกได้ว่าสาวๆค่าจะเยอะอยู่เหมือนกัน สำหรับอนิเมะเรื่องต่อมาก็เป็นอนิเมะภาคต่อนะครับกับอนิเมะเรื่องซีกาบิชิบิคุเซไกโดชูจันทานำพาสู่ต่างโลก ภาคแรกก็ได้รับความนิยมเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันมังงะตั้งหลายตอนโดนย่อให้เหลือแค่ 12 ตอนเองเรื่องราวของอนิเมะเรื่องจะพูดถึงซูซูมิมาโคโตะเด็กหนุ่มมัธยมปลายที่โดนเทพอัญเชิญไปยังต่างโลกโดยสุคุโยมิ และที่เรียกตัวเขามาก็เพื่อให้เขานั้นมาเป็นผู้กล้ากอบกู้โลกทว่าเทพธิดากลับไม่ถูกใจหน้าตาของเขา ก็เลยส่งเขาให้ไปอยู่กับพวกปีศาจไปอยู่กับออกที่หน้าตาอัปลักษณ์เหมือนกับเขา โกรธแค้นเทพธิดาเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นเทพสุคุโยมิกลับมาให้พรกับเขา แถมยังให้เขานั้นใช้ชีวิตในต่างโลกอย่างอิสระและมีความสุข แล้วนี่เองก็เลยกลายเป็นการผจญภัยบทใหม่ของพระเอกของเรา ที่เขานั้นจะค่อยๆสร้างอาณาจักรปีศาจและผจญภัยในโลกอันกว้างใหญ่นี้ไปเรื่อยๆ ก็เป็นอนิเมะที่สนุกมากนะครับ ใครที่ชอบแนวนี้ก็ลองหาดูได้ ส่วนอนิเมะเรื่องต่อมาก็มากับอนิเมะเรื่อง Sokushi Cheat ga Saikyou sugite ความสามารถสุดโกงที่พวกต่างโลกเทียบไม่ติด ก็เป็นอนิเมะพระเอกโดนหักหลังอีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจมากในซีซั่นนี้นะครับ ดูแค่ 3 ตอนก็รู้สึกว่าสเกลเรื่องค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่เหมือนกันเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงทาคาโตะโยกิริในตอนที่เขานั้นกำลังไปทัศนศึกษากับเพื่อนๆทว่ารถบัสที่เขาโดยสารมาอยู่นั้นกลับพาเขาไปยังต่างโลก แถมในระหว่างที่โดนมังกรบุก เพื่อนๆกลับทิ้งเขาเป็นเหยื่อล่อเลยด้วยการต้องเอาตัวรอดนี่เอง มันจะทำให้พระเอกของเราต้องเปิดผนึกความสามารถที่ตัวเองนั้น คิดว่าจะไม่ใช้อีกในชีวิต นั่นก็คือ skill สั่งตายเป้าหมายในทันทีนั่นเอง ใครที่ชอบอนิเมะพระเอกโหดแค่บอกให้ตายก็ตายก็ลองหาอนิเมะเรื่องนี้ไปดูได้นะครับผม ส่วนอนิเมะเรื่องต่อมาก็มากับอนิเมะเรื่อง Solo Leveling ก็เป็นอนิเมะจากมังฮวาเรื่องใหม่ที่ได้รับความนิยมมากเลยนะครับด้วยงานภาพด้วยแหละเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงเมื่อ 10 ปีก่อนนะไม่ได้มี gate ปรากฏขึ้นมาบนโลกมนุษย์ ซึ่ง gate ก็คือประตูสู่ dungeon ที่ในนั้นก็เต็มไปด้วย monster และมนุษย์ที่ถูกปลุกพลังก็ถูกเรียกว่า hunter พวกเขานั้นต้องคอยเข้าไปพิชิต dungeon แล้วถ้าพวกเขาพิชิต dungeon ไม่ได้ พวก monster ก็จะโผล่มายังโลกมนุษย์ ซึ่งตัวเอกของเราเป็น hunter ที่ rank ต่ำสุด แถมยังได้รับฉายาว่าเป็นอาวุธสุดกากของมวลมนุษยชาติ แต่ทว่าอยู่มาวันหนึ่ง เขากลับได้เข้าไปอยู่ใน dungeon ที่มันซ้อน dungeon และมันทำให้ปาร์ตี้ของเขาตายจนหมด แต่ว่า dungeon อันโหดร้ายนั้นกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสามารถสุดโกงของเขานั่นเองใครที่สนใจอนิเมะเรื่องนี้ก็ลองหาดูได้เลยนะครับ ส่วนอนิเมะเรื่องต่อมาก็มากับอนิเมะเรื่อง Saikyou Tank no Meikyuu Kouryaku แท้งสุดแกร่ง ค่าทนทาน 999 มีน้องโล่สายแทงแล้วก็ต้องมีคุณพี่สายแทงบ้างนะครับกับอนิเมะเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ดูได้แบบเพลินๆเลยทีเดียวเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงรูทเขานั้นเป็นแทงที่มีค่าป้องกันถึง 9,999 หน่วย ซึ่งถือได้ว่าเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่เขายังได้บุกเข้าไปใน dungeon ในฐานะโล่ของปาร์ตี้ผู้กล้า และเหตุผลที่เขานั้นเข้าไปอยู่ใน dungeon ก็เพราะสมบัติที่เชื่อกันว่าจะทำให้ความปรารถนาทุกอย่างเป็นจริง เพื่อที่เขานั้นจะไปรักษาน้องสาวที่มีอาการป่วย แถมเขายังเป็นคนรักน้องสาวเรียกได้ว่าคลั่งไคล้เลยทีเดียว แต่ทว่าชีวิตของเขาก็เจอจุดพลิกผัน เมื่อเขานั้นโดนผู้กล้าข่มเหงรังแก แล้วขับไล่เขาออกจากกลุ่มปาร์ตี้ ด้วยเหตุผลที่ว่าเขานั้นมี skill ที่ใช้ไม่ได้อยู่ และในระหว่างการเดินทางกลับบ้านนั้นพระเอกของเราก็ได้ไปช่วยสาวน้อยคนหนึ่งเอาไว้ แล้วสาวน้อยคนนี้เองก็ทำให้เขาได้รู้ถึง skill ที่ตัวเองไม่รู้มาก่อน ซึ่งมันกลับกลายเป็น skill ที่แข็งแกร่งแบบสุดๆนั่นเอง ใครที่ชอบอนิเมะแนวนี้ก็ลองหาดูได้นะครับ เป็นอนิเมะดูชิวๆเพลินๆ ส่วนอนิเมะรองสุดท้ายของเราก็มากับอนิเมะเรื่องเกไคอิลิเซ่อิลิเซ่แพทย์หญิงทะลุมิติใครที่หาอนิเมะที่มีความรู้แซมๆให้อนิเมะวิทยาศาสตร์ก็ลองเอาอนิเมะเรื่องนี้ไปดูได้นะครับผมเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงทาคาโมโตะอาโออิศัลยแพทย์มือฉมังที่ตั้งใจทุ่มเทชีวิตช่วยเหลือคนอื่น เพื่อชดใช้ความผิดจากอดีตชาติของตัวเอง ที่ครั้งหนึ่งเธอนั้นเคยเป็นอิลิเซ่จักรพรรดิหญิงนิสัยร้ายกาจแต่ทว่าเธอในชาตินั้นก็โดนประหารชีวิตไป แล้วในชาตินี้เองอยู่มาวันหนึ่ง เครื่องบินที่เธอนั่งมานั้นเกิดอุบัติเหตุจนทำให้เธอนั้นได้เสียชีวิตลงไป แต่ทว่าเมื่อเธอลืมตาตื่นขึ้นมาอีกที เธอก็ได้มาอยู่ในร่างของเอลิเซ่ แล้วโอกาสในการกลับมาในครั้งนี้เอง มันก็ทำให้เธอนั้นตั้งใจแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด และช่วยเหลือคนอื่น ด้วยความรู้ทางแพทย์ที่ติดตัวมาจากชาติก่อนนั่นเอง ใครที่ชอบอนิเมะพล็อตประมาณนี้ก็ลองหาดูได้นะครับผม ส่วนเมเรื่องต่อมาก็มากับอนิเมะเรื่อง Saijaku Tamer wa Gomi Hiroi no Tabi wo Hajimemashita การประจนภัยของ tamer มือใหม่กับสไลม์สุดดอย ก็เป็นอนิเมะต่างโลกน่ารักน่ารักนะครับ ใครที่หาอนิเมะน่ารักดูเพลินๆก็ลองเอาไปดูได้นะครับผมเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงในโลกแฟนตาซีที่มนุษย์นั้นเกิดมาพร้อมดาวประจำตัว แล้วไอวี่เด็กสาวที่มีความทรงจำจากชาติก่อนบางส่วน เธอพบว่าตัวเองนั้นเป็น tamer ไร้ดาว และไร้ skill ต่างจากคนทั่วไป และด้วยความประหลาดนี้มันจะทำให้เธอนั้นถูกรังเกียจทั้งครอบครัวและคนในหมู่บ้านจนกระทั่งวันหนึ่ง เธอถูกตามฆ่า แล้วเหตุการณ์นี้เองต้องทำให้เธอนั้นต้องหนีออกจากหมู่บ้าน ออกไปผจญภัยโลกกว้างเพียงลำพัง แต่ว่าเธอนั้นก็ได้พบกับสไลม์ตัวน้อย ที่เธอตั้งชื่อให้ว่าโซละแล้วการผจญภัยของสาวน้อย tamer ไร้พลัง ในโลกอันสุดแสนอันตรายก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วใครที่อยากเอาใจช่วยเธอก็ลองหาอนิเมะเรื่องนี้มาดูได้นะครับผม และนี่จบแบบการแนะนำอนิเมะทั้งหมด 10 เรื่องแล้วเป็นอนิเมะต่างโลกมาใหม่ใน Winter 2024 ใครที่สนใจเรื่องไหนก็ลองหาดูได้เลยนะครับผมสำหรับตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับไปแล้ว bye.